แต่ละประโยคในบทของตัวละคร Hearthstone มันมีรายละเอียดเยอะมากๆ นี่ไม่ใช่การพากย์เกมอะเพราะว่าบอกเขาว่าพากย์เสียงเนี่ยมันไม่พอ มันน้อยเกินไปสำหรับ character original ที่เขาให้มา เวลากำกับนักแสดงคือเล่นแสดงเหมือนแสดงละครเวทีจริงๆ ปูเป้ค่ะศศพินสิริวานิชค่ะ เป็น Voice Director ให้กับ Hearthstone เวอร์ชันภาษาไทยค่ะ
เริ่มเกมได้
พากย์เสียงเราจะเริ่มจาก คือมันจะมีสคริปต์original อยู่แล้วที่เป็นสคริปต์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเสียงภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะฟังเสียงภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเราต้องรอให้สคริปต์ภาษาไทยเนี่ยถูก proof แปลจนเสร็จแล้ว proof ออกมาพร้อมที่จะอัด ขั้นตอนที่นานที่สุดที่มักจะเกิดขึ้นก็คือเราต้องฟังเสียงเอาให้รู้ว่าเสียงนี้เรานึกถึงใคร มันมีความยากตรงที่เสียง original เป็นเสียงภาษาต่างประเทศ แล้วก็บางทีมันเป็นเนื้อเสียงของคนคนละชาติ แล้วมันมีความต่าง ก็เรารู้ว่าบางทีเสียงคนเอเชียอย่างเงี้ยยากมากที่จะเป็นเสียงนั้น แล้วเราทำอะไรได้บ้างกับ talent ที่เรามีอยู่ในมือแล้วเราเชื่อมั่นในเขาเนี่ยมีคนไหนที่มี potential ที่จะปรับบางอย่างเพื่อที่จะใกล้เคียงเสียงนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะ เสียงเหล่านี้มักจะเป็นเสียงที่ยากแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าหนักใจที่สุด แล้วก็ใช้เวลานานที่สุดกว่าจะได้คนมาลองอัด
เร็วเกินไป เจ้าปลุกข้าเร็วเกินไป Executus Warrior ความแข็งแกร่งกลับกลายเป็นจุดอ่อนของเจ้าแล้ว
ครับผมฮ่องเต้ครับกนทรเตโชลานครับ วันนี้ภาคน่ารักมากเลยแพนด้าครับ เป็น Law Walker Show นะครับ
อสรพิษมรกตนำทางเจ้า โอ้ เจน่า ดีใจที่ได้เจอเจ้านะ
ก็เป้ได้อัดด้วยค่ะ นอกจากกำกับแล้วเรื่องนี้อัดเป็นเจน่าพราวมัวค่ะ <laughs> สวัสดี ขอโทษนะ <laughs> ฉลาดมาก คุณภาพแล้วก็ความละเอียดความใส่ใจที่เราให้เพื่อให้เกมเมอร์คนไทยได้เล่น Hearthstone ที่เป็นภาษาของเราเนี่ยสนุกแล้วก็ได้รสชาติที่สุดเนี่ยเต็มที่ 100% ก็เลยอยากให้เกมเมอร์คนไทย หรือแม้ว่าเล่น Hearthstone อยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยลองภาษาไทยเนี่ยลองเล่นดูค่ะ รับประกันคุณภาพเสียงทุกตัวคัดมาอย่างดี แล้วก็ให้เวลากันสุดๆ สนุกมากจริงๆค่ะ ตอนอัดก็สนุกคิดว่าตอนที่มันไปอยู่ในเกมพร้อมกับ action เนี่ยสนุกมากแน่นอนค่ะ
ดูซะพลังอันไร้เทียมทานของวิลเฟรดฟิสเซลแบง
ล่าสัตว์นี่มันตื่นเต้นซะจริง
Hearthstone ฮีโร่แห่ง Warcraft